จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ 4 อาชีพเตรียมรับเงินเยียวยาโควิด 5,000 บาทก่อนใคร การเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ที่ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com ไปแล้วนั้น ซึ่งปรากฏว่าได้มีประชาชนลงทะเบียนไปแล้วกว่า 20 ล้านคน โดยจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้ง เมื่อวันที่ 2 เมษายน นายลวรณ แสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้า การตรวจสอบผู้ลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทจากรัฐบาลว่า จากการตรวจสอบ 4 กลุ่มอาชีพ ที่ได้มีฐานข้อมูลอยู่แล้วนั้น จะทำให้ตรวจสอบความเดือดร้อนได้ง่าย และจะเป็นกลุ่มแรกๆที่จะได้รับเงินเยียวยา เพราะสามารถที่จะประเมินผลกระทบได้ง่าย เนื่องจากมีข้อมูลที่ชัดเจน และก็เป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินเยียวยา โดยอาชีพที่จะได้รับเงินเยียวยากลุ่มแรกก็จะได้แก่ ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล คนขับรถแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง และก็มัคคุเทศก์ขณะที่กลุ่มอาชีพที่จะไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท คือกลุ่มผู้ที่ได้รับผลกระทบ จนทำให้ต้องทำงานอยู่ที่บ้าน แต่ยังคงได้รับเงินเดือนครบ กลุ่มผู้ที่ตกงานมาเป็นปี หรือตกมานานแล้วก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นี้ รวมถึงกลุ่มที่ทำงานในร้านค้าที่ได้มีการปิดมาก่อน ในช่วงที่มีการระบาดโควิด ก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเช่นกัน ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ